สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีคะ
พบกับรายการสีสันบัน่เทิงสดในวันจันทร์ตอนนี้กลิ่นอายความเป็นฟุตบอลมหกรรมฟุตบอลของช่อง สาม สามสิบเก้า ปีนะครับทีวีรักโลกก็ยังคุกรุ่นอยู่เลยนะฮะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วดอกกุหลาบที่โรยอยู่นี่นะคะ ก็เป็นควันหลงงานแต่งงานของพี่นีน่า
นี่นะครับโอ้โหน่ารักมากขอแสดงความยินดีด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดกันถึงเรื่องนี้นะคะวันนี้ใน
อ่ะ ใน พิมพ์ผงาคะขานะครับ
ช่วงหน้าช่วงอื่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องฟุตบอลดีกว่าเป็นไงบ้างเนี่ยคุณ
ใช่ครับเมื่อวานนี้สีขาวชนะไปแบบเต็มที่นะฮะแต่นะครับใครยังไม่ได้ชมเนี่ยวันนี้บีมีภาพมาให้ดูสนุกสนานแต่ว่าตอนนี้นี่ผมเดินลงรถไม่ได้เลยครับ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ขาแข็งมากเหมือนอยู่เดือนนะครับ
อ๋ออยู่เดือนคืออะไรอ่ะ
<laughs> และอยู่เดือนคือนี่คุณเจนครับฝรั่งจริงๆนะฮะอ่ะ เอส เอ็ม เอส ดีกว่านะครับ สี่แปดสาม แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับส่งความสุขให้พวกเราได้มากมายข่าวแรกวันนี้บีมจะพาไปตะลุยหน้างานก่อนนะครับขอรายงานหน่อยกับมหกรรมฉลอง สามสิบเก้า ปีช่อง สาม แบบเต็มๆงานนี้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ก้าวแรกเลยครับ ช่อง สาม กลับมาฉลองใหญ่ในโอกาสครบรอบ สามสิบเก้า ปีโดยยึดแนวคิดหลักแบบทีวีรักโลกนะฮะสร้างมิตรภาพความสนุกสนานไปพร้อมกับการรณรงค์ให้ทุกคนหันมารักษาโลกใบนี้อย่างจริงจังภายใต้แนวคิด Keep Save Grow ประเดิมหน้าลานนะฮะลานนอกด้วยกิจกรรม Lifestyle Shop จากศิลปินดาราตีสิบนะครับถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กประถม Master Key และพระเอกอันวิทยากับคุกกี้กาแฟวรรณสาขายจำบะน้ำแข็งใสนะครับลูกชิ้นดาวร้ายแทนทิติส้มตำพี่น้อยโพงามบนเวทีมีโชว์ตลกเรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะฮะแบบไหลโยนกันเลยทีเดียวของก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับที่ได้ยินเสียงกรี๊ดดังสนั่นเข้าไปถึงในสนามฟุตบอลก็เป็นทีมละครจากลูกสาวกำนันด้วยนะครับโดยนำทีมโดยพระเอกตุ้ยเกียรติกมลล่าทานางเอกน้ำฝนนะครับจินนี่และก็ท็อปณัฐนันท์ครับ
ในลูกสาวกำนันมีภาพยืนยันว่าใส่จริงนะคะ
ครับวันนี้เรามาโปรโมทลูกสาวกำนันกันครับนี่
ค่ะแล้ว บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็สนุกสนานมากๆคือคนที่ดูละครลูกสาวกำนันเยอะมาก
อ่า
แล้วก็น่ารักมากๆ ก็ขอบคุณมากๆด้วย คนเนาะกลัวเป็นลมไม่กลัวกลัวดำอ่ะพี่วันนี้
ยังยังจะกลัวอีกเหรอเนี่ย นี่อารมณ์เดียวกับผม <laughs> สีเดียวกัน
ถ่ายละครมากก็อย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าดำเด้งๆกำลังน่ารักอ่า
ใช่ค่ะ ดำเด้งๆเหมือนคงเหมือนเจนนะถ่ายละครมากไปหน่อย
ดำเด้งๆดำเนียนดำเนียนสวยงาม
เมื่อวานเป็นไงดูฟุตบอลไหมคะ
ดูค่ะ ถึงแม้ว่าอาการกระจกตาอักเสบจะยัง
เนาะ
อ๋อจริงเหรอ
ง่อยๆอยู่ แต่ว่าก็ยังปิดตาดูข้างนึงนะยังแบบเชียร์อยู่ส่ง
โอ้โห รักช่องสาม
ดู
กำลังใจ
จริงๆ
หนังผีหรือเปล่าเนี่ยปิดตาดูข้างหนึ่ง
<laughs> น้ำตาไหลตลอดเวลาไง
น้ำตาไหล